สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไร่อินทรชิตสองโครงการท้องทุ่งกลางเมืองโครงการที่ดินจัดสรรที่ตำบลพิหารแดงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ดินแปลงที่พี่น้องเห็นอยู่นะครับ อยู่ที่ตำบลพิหารแดงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีชื่อไร่อินทรชิตสองโครงการท้องทุ่งกลางเมืองนะครับ เป็นโครงการที่ดินจัดสรรที่อยู่ในเขตวงแหวนรอบในของอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ดินแปลงนี้ก็มีคนจองเรียบร้อยนะครับ เราได้ปลูกต้นไม้นะครับอันนี้เป็นต้นสะแบงอันนี้เป็นต้นทองกวาว ต้นนี้เป็นต้นมะพร้าวนะครับเป็นไม้ไทยหายากนะครับ ยังไม่ตายนะครับใบเริ่มแตกแล้ว อันนี้ก็เป็นจันผามีปีบทองนะครับแล้วก็มีมะเม่านะครับ ทางด้านซ้ายมือก็เป็นแปลงมะพร้าวแกงนะครับไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอมนะครับในร่องน้ำก็ปล่อยปลาทับทิมปลานิลไว้นะครับ เราก็แบ่งที่ดินเป็นล็อกๆเป็นแปลงๆนะครับ ตอนนี้เหลืออีกสี่แปลงเท่านั้นนะครับแปลงละหนึ่งไร่นะครับก็เป็นแปลงที่พี่น้องเห็นนี่ครับ ก็จะมีถนนสาธารณะนะครับเข้ามาตรงกลางนี่เลยถนนกว้างมากนะครับนี่ รถสามารถสวนทางกันได้เลยนะครับ เป็นทางสาธารณะเดิมทีที่ดินทั้งหมดเนี่ยเป็นทุ่งนาครับเป็นแปลงใหญ่มากนะครับพวกผมก็มารวมตัวกันแล้วก็ซื้อที่ดินไว้นะครับคนละห้าไร่สิบไร่ยี่สิบไร่ แล้วทุกคนก็สมัครใจพร้อมเพรียงกันครับ แบ่งถนนสาธารณะนะครับ เข้ามาแล้วก็ตัดรอบโครงการเลยนะครับก็จะมีถนนสาธารณะรอบโครงการเลยเข้าได้สองทางนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับแบ่งโฉนดแล้วนะเป็นโฉนดละหนึ่งไร่มีหน้ากว้างหกสิบเมตรแล้วก็ลึกเข้าไปเนี่ยสามสิบเมตรนะครับเนี่ยลึกเข้าไปอย่างเงี้ยสามสิบเมตรแล้วก็มีหน้ากว้างติดถนนเนี่ยหกสิบเมตรนะครับแบ่งไว้ทั้งหมด สี่แปลงสี่โฉนดโฉนดละหนึ่งไร่นะครับ ก็จะเป็นทุ่งนานะครับมีระดับต่ำกว่าพื้นเนี่ยลงไปประมาณสักห้าสิบเซนนะครับก็ไม่สูงมากนะครับห้าสิบเซนอันนี้เราขายไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ ก็ต้องบอกว่าที่เราขายราคานี้ได้เพราะต้นทุนเรามาต่ำต่ำเนื่องจากเดิมทีที่ดินทั้งหมดเนี่ยเป็นที่ดินตาบอดเราซื้อมาราคาแค่ สามแสน ปลายๆนะครับแล้วเราก็มาพัฒนามาปรับถมนะครับเนี่ยแบ่งแปลงเรียบร้อยแล้วแล้วก็เสียสละที่ดินคนละเล็กคนละน้อยทำเป็นถนนสาธารณะนะครับแทงเข้าไปสุดด้านในเลยแล้วก็มีถนนสาธารณะด้านหลังอีกเส้นหนึ่งนะครับแทงเข้าไปสุดถึงดงดงกล้วยด้านในนู่นนะครับเดี๋ยวซูมให้ดู นู่นเลยครับเป็นถนนสาธารณะลากยาวเข้าไปเลยยาวจนถึง ดงกล้วยนู่นเลยนะครับ ถนนคอนกรีตจะอยู่ตรงบ้านหลังสีฟ้านะครับ เพราะเรามาซื้อที่ดินที่หลังนะครับหลังจากเขาสร้างถนนเสร็จแล้วเราก็มาซื้อที่ดินนะครับทีนี้เมื่อเราซื้อที่ดินแบ่งเรียบร้อยกันแล้วแล้วก็ทำถนนสาธารณะเรียบร้อยแล้วเราก็ยกที่ดินเนี่ยให้เป็นทางสาธารณะตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านกำนันนายกอบตเนี่ยรับเรื่องแล้วแล้วเราก็ได้เขียนคำร้องขอน้ำขอไฟเข้ามาเรียบร้อยนะครับตอนนี้น้ำประปาก็เข้ามาแล้วแล้วก็กำลังจะนำไฟฟ้าเข้ามาในช่วงเดือนตุลาส่วนเรื่องถนนเนี่ยเขาก็จะเข้ามาพัฒนาให้ในงบประมาณที่จะถึงนี้ครับก็คือช่วงเดือนตุลานะครับ พื้นที่โซนนี้ปิดการขายมีเจ้าของแล้วนะครับ เขาก็ปลูกมะพร้าวแกง แล้วก็จะทำคาเฟ่นะครับ คาเฟ่ก็จะเป็นที่นั่งอยู่ในสวนมะพร้าว แล้วก็จะมีศาลายื่นลงไปในน้ำด้วย ส่วนแปลงถัดไปเนี่ยลูกบ้านก็ซื้อแล้วเหมือนกัน แล้วตอนนี้ก็ได้นำที่ดินของเราเนี่ยไปเข้ากับธนาคารเพื่อจะกู้เงินมาสร้างบ้านนะครับ น้ำประปาไฟฟ้ามีเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้น้ำประปาเข้ามาแล้ว แล้วไฟฟ้าเราขยายเขตจนถึงบ้านหลังนี้เรียบร้อยนะครับ อ่า บ้านหลังเนี้ย ทางผู้ซื้อเนี่ยเขาขอทะเบียนบ้านแล้ว มีบ้านเลขที่ แล้วก็จะทำเรื่องขยายเขตการไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าไม่มีทะเบียนบ้านเนี่ยเราไม่สามารถขยายเขตการไฟฟ้าได้ พี่เขาก็เลยสร้างบ้านบ้านแบบบ้านสวนครับ ตรงเนี้ย แล้วก็ขอทะเบียนบ้าน แล้วก็ขยายเขตการไฟฟ้าเข้ามา หลังจากนั้นก็จะขยายเขตการไฟฟ้าเข้ามาแปลงนี้ต่อไปนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักไลน์ ไอ ดี มาพูดคุยกับผมได้ครับ ที่พิชิต สี่หนึ่งศูนย์หก พี ไอ ซี เอช ไอ ที สี่หนึ่งศูนย์หก หรือจะโทรศัพท์มาพูดคุยได้โดยตรงครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สอง ผมสหายอินทรชิต ยินดีรับสายครับ พิกัดโครงการนี้ครับตั้งอยู่ที่ตำบลพิหารแดง อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกต เก้าสิบ กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ห่างจากโรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลเอกชน หลักๆของเมืองสุพรรณบุรี ห่างจากโลตัส บิ๊กซี แมคโคร โรบินสัน ไม่เกิน สิบ กิโลเมตรครับ เพราะพื้นที่ของเราตั้งอยู่ในเขตวงแหวนรอบในของอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี พี่น้องจะเห็นแสงไฟนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู นะครับ แสงไฟนั่นก็คือเขตเส้นถนนบายพาสนะครับ มีปั๊มคาลเท็กซ์ปั๊มปตทล้อมรอบที่เราเลยนะครับ อีกทั้งโครงการของเรายังอยู่ไม่ไกลกับแหล่งท่องเที่ยวบึงบ้านโพ ห่างจากจุดนี้ไปแค่ เก้าร้อย เมตรนะครับ แหล่งท่องเที่ยวบึงบ้านโพกำลังจะสร้างแพบนน้ำขนาดใหญ่ เอาไว้รองรับตลาดที่อยู่บนแพนะครับ จะสร้างเป็นตลาดน้ำที่อยู่บนแพที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดของประเทศไทยนะครับ ห่างจากจุดนี้ไปไม่ถึง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครสนใจก็มาดูได้ครับที่นี่ไร่อินทรชิตสอง โครงการท้องทุ่งกลางเมือง สำหรับวันนี้ผมสหายอินทรชิต สวัสดีครับ